สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จ๋าจะพาทุกคนไปเที่ยวไร่ฟักทองที่ Half Moon Bay นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนไฮเวย์วันกัน ระหว่างทางที่จ๋าขับไปด้านซ้ายมือจะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ
นี่จ๋าเอาวิดีโอมุมสูงมาฝาก สวยมากๆเลยค่ะตรงนี้หาดูได้ยากมากๆเลย
มหาสมุทรแปซิฟิกจะเป็นทะเลหนาวที่สวยและน้ำเย็นมาก ซึ่งน้อยครั้งมากที่จะลงเล่นน้ำได้ยกเว้นบางจุดเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะพาไปชมจุดที่เขาเล่น kitesurf กันนะคะ จุดนี้จะ popular มากๆเลย
ตรงนี้นะคะจะลมแรงมากๆเลยเลยเหมาะกับการเล่น kitesurf ที่สุด kitesurf ดูเป็นกีฬาที่น่าสนุกนะคะ แต่คงใช้พลังเยอะน่าดูเลย
ระหว่างทางที่ขับไปเมือง half moon bay ด้านขวามือก็จะมีไร่ฟักทอง ไร่สตรอเบอรี่ที่เปิดให้เข้าชมแบบนี้นะคะ นี่น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม ถึงแล้วไร่ฟักทองของเรา เราเลือกไร่นี้เพราะว่าคนไม่เยอะนะคะ นี่พอเข้ามาข้างหน้าเราก็จะเจอฟักทองวางเรียงตามลำดับขนาดและราคาแปะไว้อยู่ แต่ละคนที่เข้ามาก็จะหมายปองเลือกเอาลูกที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งจะมีราคา 30 เหรียญนะคะ ด้านข้างก็จะมีรถเข็นวางไว้อยู่ เราสามารถเข็นไปเลือกฟักทองได้เลย ไปชมบรรยากาศกันค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศไร่ฟักทองของที่นี่ก็จะวางเรียงรายกันแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเดินชมเลือกได้เลยว่าเราจะเอาลูกไหน อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งตรงนี้จะลมแรงมากๆเลยค่ะ แล้วหนาวด้วย เดี๋ยวเราจะให้น้องเท็ดดี้เดินเล่นก่อนนะคะ ให้น้องคุ้นเคยกับสถานที่คุ้นเคยกับกลิ่นนิดนึงก่อนที่เราจะพาน้องไปเลือกฟักทองกันว่าเราจะเอาลูกไหนนะคะ เดี๋ยวนี้น้องเท็ดดี้เก่งมากๆเลย เดินนอกบ้านแบบคล่องเลยนะคะ ซึ่งเดือนหนึ่งจ๋าจะพาน้องออกไปเที่ยวด้วย 1 หรือ 2 ครั้งนะคะ เพื่อให้น้องเคยชินกับการเที่ยวนอกบ้าน ถึงเวลาไปเลือกฟักทองกันแล้วค่ะ อยู่นานไม่ไหวหนาวเกินลมที่นี่แรงมากๆเลยนะคะ เราตั้งใจอยากจะได้ลูก 30 เหรียญคือลูกที่ใหญ่ที่สุดนะคะ อุ๊ย เหมือนจะเจอแล้วไปดูกันค่ะ ได้ไหม ได้ไหมลูกนี้ กลมสวยดีนะคะ เราเลือกลูกนี้แหละ เดี๋ยวไปดูกันว่าลูกนี้จะราคาเท่าไหร่
ฟักทองลูกที่จ๋าเลือกนะคะ หนัก 29 พาวด์หรือว่า 13 กิโลค่ะ
พอเราได้ลูกฟักทองที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็เข็นไปตรงทางเข้าข้างหน้าเลยนะคะ ก็จะมีพนักงานแคชเชียร์อยู่ แล้วเขาก็จะบอกเราว่าลูกที่เราเลือกมาราคาเท่าไหร่ค่ะ ไปดูกันว่าลูกที่จ๋าเลือกราคาเท่าไหร่นะคะ เอ้า เกินคาดค่ะทุกคน ลูกที่จ๋าเลือกคิดว่าใหญ่แล้วนะคะ นึกว่าจะ 30 เหรียญ แต่ที่ไหนได้ 15 เหรียญเองค่ะ ยกฟักทองขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นรอบๆฟาร์มว่ามีอะไรให้เราชมกันบ้าง ตรงที่จ๋าเดินมานะคะ ก็จะมีแพะ มีแกะ มีเล้าไก่ แล้วก็มีหมูดำด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่จ๋าชอบเลยนะคะ ก็จะมีผักผลไม้สดๆวางขายไว้ด้วย เราก็เลือกอันที่เราชอบใส่ถุงแล้วเอาไปชั่งตรงแคชเชียร์นะคะ ตรงนี้เขาจะรับแค่เงินสดกับเช็คเท่านั้นนะคะ ไม่รับบัตร
นี่นะคะจ๋าก็ได้มาแล้วทั้งผักและผลไม้ แตงกวา แอปเปิลมะม่วงนะคะ นี่คือวิวมุมสูงของฝั่งตรงข้ามฟาร์มนะคะ ก็จะเป็นทะเลสวยๆแบบนี้เลย อีกฝั่งหนึ่งนี่คือฟาร์มที่เรามากันค่ะ เห็นไหมลูกฟักทองส้มๆตรงนั้น เรากำลังไปหามื้อเย็นทานกันนะคะ ซึ่งจะมีร้านที่จ๋าชอบเป็นประจำที่นี่อยู่แล้ว เพราะ clam chowder ที่นี่อร่อยมากๆเลยค่ะ พอเราเริ่มเข้าใจกลางเมืองนะคะ เราจะเจอ pumpkin patch เยอะมากเลยค่ะ มีหลายสถานที่มาก นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ
ตอนนี้เรามาที่เพียร์ half moon bay นะคะ เป็นท่าเรือ นี่ เรือจอดตรงนู้นเต็มเลย
ข้างล่างนี่ก็มีร้านอาหารติดท่าเรือเลยนะคะ ช่วงไหนที่ปูออกนะคะ ที่นี่นี่จะคึกคักเป็นพิเศษ คนจะมาซื้อปูกันที่นี่จะได้ราคาถูกมากกว่าที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ส่วนร้านตรงนี้เป็น Grab and Go นะคะ คนเยอะมากเลย เราเช็คอินร้านอาหารแล้วนะคะ เราต้องรอโต๊ะประมาณ 20 นาที เราเลยเดินมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันค่ะ กำลังสวยเลย Beautiful day. ตอนนี้เวลา1 ทุ่มเราก็ได้โต๊ะที่ร้านอาหารแล้วนะคะ ไปดูบรรยากาศร้านอาหารร้านนี้กันค่ะ ฝั่งตรงข้ามเป็นทะเลนะคะ
I like the sound he eat.
Teddy, look at this tiny pumpkin. มาแล้วค่ะ clam chowder ของเราหรือว่าซุปหอยนะคะ ร้านนี้นะคะทำอร่อยมาก ตั้งแต่ที่จ๋าเคยทานมาคือร้านนี้อร่อยที่สุด ซึ่งเมนูนี้นะคะเข้ากับบรรยากาศที่นี่สุดๆเลย นั่งริมทะเลอากาศเย็นๆ ซดซุปร้อนๆนะคะ ฟินที่สุดเลยค่ะ
Good. It doesn't look like the fanciest food ever, but it tastes good.
กลับบ้านแล้วนะคะ ทริปนี้จบแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้จ๋าด้วยนะ